สวัสดีค่ะ วันนี้อลิสานะคะ จะให้เพื่อนๆเห็นมะเขือที่อลิสาปลูกไว้นะคะเดี๋ยวมาดูกันค่ะ นี่คือมะเขือนะคะที่ปลูกนะคะ วันนี้อลิสาจะทำแกงอ่อมไก่นะคะ เดี๋ยวจะมาเก็บนะคะ เดี๋ยวทำสวนเสร็จก่อนเนาะ นี่นี่นะคะ อันนี้เป็นมุมข้างบนค่ะ นี่นะคะ ว้าว อันนี้ลูกใหญ่เลยนะคะเขียดไหมคะ ลูกเล็กๆค่ะ ว้ายมีผึ้งด้วย นี่นะคะ ผักชีลาวของเราก็พอเก็บได้ค่ะ ว้าว วันนี้ดกมากเลยนะคะ นะคะ นี่นะคะ นี่คือพริกหนุ่มนะคะ นี่มะเขือม่วงยาวค่ะ เขือใหญ่สีขาวค่ะ อันนี้พริกหนุ่มเกาหลีนะคะ กินกับเนื้อย่าง โห สุดยอดนะคะ นี่คือสวนผักของอลิสาเองค่ะ กุ้งค่ะ ฝากกดติดตามด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ